สวัสดีครับ พบกับช่องซีอองอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับสำหรับนาของผมนะครับ ตอนนี้เนี่ย นาข้าวที่ผมหว่านมาเนี่ย ตอนนี้เขามีอายุหนึ่งเดือนกับอีกสิบวันนะครับ ก็เลยจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้เห็นกันว่าการเจริญเติบโตของข้าวที่ผมหว่านมาเนี่ยผ่านมาแล้ว หนึ่งเดือนกับอีกสิบวันนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ด สิงหานะครับ ก็จะมาดูการเจริญเติบโตกันนะฮะ ก็ดูภาพรวม ของ ลำต้นข้าวนะครับภาพรวมที่ดูกันกว้างๆก่อนนะครับก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่ครับแล้วเดี๋ยวจะให้ไปดูใกล้ๆนะครับ ก็ การเจริญเติบโตผ่านไปอีกสิบวันนะครับหลังจากที่ คลิปล่าสุดที่ผมทำไปก็คือ ข้าวที่มีอายุหนึ่งเดือนนะครับ หลังจากนี้ไปก็อีกสิบวันก็จะดู การเจริญเติบโตซึ่งก็ ถือว่า ลำต้นข้าวเนี่ยยืดสูงขึ้นพอสมควรเลยนะครับ เห็นได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ การแตกกอเนี่ยก็จะ รู้สึกว่าจะแตกกอเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ สำหรับลำต้นข้าวนะ นี่ครับจะให้ดูใกล้ๆ นี่ฮะ นี่ครับ เขาจะ เจริญเติบโต ยืดตัว ขึ้นอีกนี่ตอนนี้น่าจะ เกินสามสิบเซนแล้วนะครับ เกินสามสิบเซนละนะฮะ แล้วก็การแตกกอก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ สังเกตว่าแต่ละต้นจะแตกกอ ทุกต้นเลยนะครับ นะครับ คือระยะห่างของลำต้นเนี่ย ก็ ผมหว่านเม็ดข้าวเนี่ยห่างเป็น แต่ละเม็ดเนี่ยคือห่างเป็นคืบเลยนะครับ ซึ่งการ การที่เขา งอกออกมาตอนแรกเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย มันจะเป็นต้นข้าวลำต้นเล็กๆเนาะ เราอาจจะเห็นว่ามันเหมือนกับข้าวงอกไม่ค่อยดีนะ เราอาจจะดูแบบไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่เห็นข้าวห่างๆเนาะ แต่ว่า หลังจากหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดเจนว่า พอเขาเจริญเติบโตขึ้นมาแล้วมีการแตกกอเนี่ย มันจะทึบ มันจะเต็มพื้นที่นะครับมันจะทึบเต็มพื้นที่ไปหมดแล้วนะขยายกอแล้วก็ใบก็จะ มาสานแล้วก็สานขยายออกด้านข้างแล้วก็ ใบก็จะสานกันหมดแล้วนะฮะมันก็จะดูเป็นผืนแบบนี้นะครับ ซึ่งผิดกับตอนแรกที่ดูห่างๆนะครับ ดูเหมือนไม่ได้ผลอะไรประมาณนั้นนะฮะ โอเคก็ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะ อัปเดตเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับ การเจริญเติบโตหลังจากนี้ไปอีกอันนี้เป็น คลิปแรกอันนี้เป็นเป็นเป็น ตอนแรกนะครับ การเจริญเติบโตของข้าว หลังจากหนึ่งเดือนสิบวัน นะครับ ครับและนี่ก็คือข้าวอายุ หนึ่งเดือนกับอีกยี่สิบวันนะฮะ ก็ เห็นความเจริญเติบโต มากขึ้นกว่าเดิมชัดเจนเลยนะครับ ความสูงของต้นข้าวนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ เกือบสองฟุตแล้วนะฮะ ประมาณ หกสิบเซน หกสิบเซนห้าสิบเซนหกสิบเซนประมาณนี้นะฮะ นี่ นี่ครับ ต้นข้าวสมบูรณ์มากครับ บรรยากาศช่วงเย็นๆนะ ถือว่า ค่อนข้างจะ สมบูรณ์นะครับ และนี่ก็คือข้าวนาอายุสองเดือนเต็มนะฮะ วันที่สิบเอ็ดกันยายน นะครับ เนี่ยครับ สภาพข้าวของ เขาจะประมาณนี้นะครับ ก็จะมีหญ้าออกมาแซมๆบ้างนะครับ หญ้า หญ้าเป็นหญ้าคล้ายๆกับต้นข้าวเลยนะฮะ จะดูยากนะครับเวลานั่น นี่ครับ หญ้าอันนี้ นี่ฮะ ถ้าไม่ดูดีๆนี่จะไม่รู้เลย แทบจะแยกไม่ออกกับต้นข้าวเลยนะฮะ แต่หญ้าตรงนี้มันจะ เริ่มมีปล้องละเห็นไหมครับเห็นปล้องไหม ต้องถอนออกอ่ะ นี่ฮะ นี่ ครับและนี่ก็คือข้าวอายุสองเดือนกับอีกสิบห้าวันนะครับ สองเดือนครึ่งนะครับ นี่คือสภาพ นะฮะ ลักษณะของต้นข้าวอายุสองเดือนครึ่งนะครับ ลักษณะที่เห็นการเปลี่ยนแปลงอีกอย่างหนึ่งก็คือ ข้าวจะเริ่มตั้งท้องแล้วนะฮะ เริ่มตั้งท้องแล้วนะครับสังเกตดูว่าจะ เนี่ยครับ เนี่ยฮะ นี่ครับ เริ่มตั้งท้องกันหมดแล้วนะครับ ข้าวสันป่าตองเนี่ยเขาจะ ค่อนข้างเร็วนะฮะ ค่อนข้างเร็วเลยเพราะว่า เป็นข้าวอายุสั้นนะครับ นี่ครับสองเดือนครึ่งอายุการเก็บเกี่ยวก็คือประมาณสามเดือนนะครับ ลำต้นสังเกตว่าลำต้นเขาจะไม่สูงนะครับลำต้นของ ข้าวสันป่าตองเนี่ยลำต้นก็จะมีความสูง จากโคนต้นจนถึง ปลาย ปลายใบเนี่ยก็จะประมาณ ประมาณแปดสิบเซนนะครับ ประมาณแปดสิบเซน หรือเต็มที่ก็ประมาณเมตรหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถือว่าเป็นข้าวพันธุ์ที่ ลำต้นไม่สูงนะครับ ข้อดีของข้าวลำต้นเตี้ยแบบนี้ก็คือ อาการเก็บเกี่ยวเนี่ย การเกี่ยวเนี่ยผมจะใช้เป็น เป็นเครื่องเครื่องเครื่องตัดข้าวนะเครื่องเกี่ยวข้าว จริงๆผมมีอยู่ใน ในคลิปในช่องอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงเนี่ยเดี๋ยว จะตอนตอนเกี่ยวเนี่ยเดี๋ยวผมจะ ทำรีวิวให้เห็นกันแล้วกันนะครับว่าใช้เครื่องตัดข้าวยังไงนะฮะ เพราะว่าต้นเตี้ยเนี่ยเขาจะ ใช้เครื่องได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะครับ สะดวกเพราะว่าลำต้นของข้าวเตี้ยจะทำให้การตัดเนี่ย มัน ใบมันไม่พันกันนะครับ แล้วก็ตัดได้วางเป็นแนว เป็นแถวเป็นแนวได้เป็นระเบียบสวยงามนะครับแล้วก็ตอนเก็บนี่ก็จะง่ายนะฮะ อืม เนี่ยครับลำต้น ก็คือ ตั้งท้องหมดแล้วนะฮะตั้งท้องหมดแล้วถือว่าเร็วนะครับเดี๋ยวอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะ แตกเป็น ช่อของรวงข้าวขึ้นมาเต็มหมดแล้วนะฮะ เดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งเรามาดูกันต่อนะฮะ ครับผ่านไปอีกห้าวันนะครับหลังจากที่ ข้าวอายุเดือนครึ่งนะครับวันนี้วันที่ยี่สิบหก ก็เป็น มีการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการเปลี่ยนแปลงของข้าวอย่างหนึ่งก็คือ ตัวนี้ฮะเรื่องรวงข้าวเริ่มแทง แทงยอดออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ เดือนครึ่งกับอีกห้าวันนะครับ ก็เดือนกับอีก ยี่สิบวันนะ นี่ครับ เริ่มแทงยอด ของรวงข้าวเนี่ยเริ่มชู รวงขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ยฮะ ก็ยังยังออกไม่เต็มที่หรอกครับ ก็ยัง ออกเป็นบางส่วนนะฮะ หอยเชอรี่ครับหอยเชอรี่เต็มเลย อันนี้เป็นหอยเชอรี่ที่ อยู่ในนาเนี่ย มารู้สึกจะ เพิ่งเห็นมาได้สามปีมานี่เองนะฮะ แล้วก็ขยายพันธุ์มาเรื่อยๆครับ เขาก็ไม่ได้ กัดต้นข้าวอะไรอย่างที่ เคยเคยเห็นมานะฮะว่ามันทำลายต้นข้าวอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ได้ทำลายต้นข้าวอะไรเท่าไหร่นะฮะ ต้นข้าวก็ยัง สภาพก็ยัง ไม่มีร่องรอยของการกัดทำลายอะไรนะฮะ อืม ก็ปล่อยเข้าไปแล้วครับไม่เป็นไร เริ่มออกรวงแล้วครับ เช้าวันที่หนึ่งตุลาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็ ข้าวเริ่มออกรวง กันเกือบจะหมดแล้วนะฮะ ข้าวแทงช่อรวงเนี่ยขึ้น เต็มไปหมดแล้วนะครับ ข้าวอายุ สองเดือนกับอีกยี่สิบวันนะฮะ นี่ครับ รวงยาวครับรวงค่อนข้างยาวนะฮะถ้าเปรียบเทียบกับ มือของผมนะ เนี่ยฮะ รวงยาวเลย ก็คืบกว่า นะฮะคืบกว่า คือ รวงค่อนข้างยาวเพราะว่า ต้นเขาสมบูรณ์นะฮะต้นเขาสมบูรณ์ ต้นข้าวที่แตก แตกกอเนี่ยจะมีรวงที่ค่อนข้างสมบูรณ์ค่อนข้างยาวนะครับ เพราะผมหว่านห่างอย่างที่บอกนะครับถ้าหว่านห่างเนี่ยมันจะแตกกอดีเนาะ นี่ฮะ ชูช่อเต็มไปหมดนะฮะเต็มท้องทุ่งนาแล้ว นี่ครับ ข้าวพันธุ์นี้เป็นข้าวพันธุ์ สันป่าตองนะครับเป็นข้าวพันธุ์เตี้ย มีลำต้นค่อนข้างเตี้ยนะฮะ ความสูงก็ประมาณแปดสิบเซนถึงหนึ่งเมตรไม่เกินนั้นนะครับไม่เกินนั้น ถ้าสมบูรณ์เต็มที่ก็ประมาณเมตรหนึ่งนะฮะ จะปลูกได้งามขนาดไหนก็สูงไม่เกินนี้นะครับ สวยงามครับสวยงาม ภาคภูมิใจมากเลยครับเห็น รวงข้าวมันออกแบบสมบูรณ์ขนาดนี้นะฮะ ก็นี่คือ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราลงทุนลงแรงมาก็ รอคอยวันนี้แหละครับรอคอยที่จะได้เห็นรวงข้าวนะครับ มีหนูนะครับหนูมากัดลำต้นนะเยอะเลย หนูปีนี้ระบาดครับระบาดหนักมาก ครับผ่านไปสองเดือนอีก ยี่สิบห้าวันนะฮะ ก็หลังจากที่คลิป หลังจากที่ตอนที่แล้ววินสองเดือน กับอีกยี่สิบวันนะฮะตอนนี้สองเดือนยี่สิบห้าวัน เอ่อ รวงข้าวเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงก็คือ ตอนแรกที่มัน แตก รวงออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะของแบบชี้ขึ้นฟ้าแบบนี้นะฮะ จะชี้ขึ้นฟ้าแบบนี้แต่ทีนี้ผ่านไปอีกห้าวันเนี่ย เม็ดข้าวเนี่ยเริ่ม เริ่มที่จะ สร้างเมล็ด ข้าวด้านในนะฮะมันก็เลยมีน้ำหนัก น้ำหนักของเมล็ดเริ่มมากขึ้นมันก็เลย รวงนี้ก็เริ่มที่จะ โค้งตกลงไปข้างล่างนะครับก็จะงอตกลงข้างล่างแล้วนะเพราะว่าน้ำหนักด้วยน้ำหนักของเมล็ดข้าวนะฮะ <coughs> ก็ถือว่าเร็วนะครับ การเปลี่ยนแปลงถือว่าเร็วมากนะครับ แล้วเดี๋ยวอีก ห้าวันนะครับอีกห้าวันเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีมาดูการเปลี่ยนแปลงอีกทีนะครับ เช้าวันที่หนึ่งตุลานะครับ ตอนนี้ข้าว อายุครบสามเดือนเต็มนะครับวันที่หนึ่งตุลา นะฮะ ก็สังเกตว่า จะเห็นว่าข้าวเนี่ยออกรวง เต็มที่หมดแล้วนะครับ แล้วก็ รวงข้าวนี่ก็จะ มีลักษณะที่โค้งงอ ปลายเนี่ยชี้ลงพื้นแล้วนะครับอันนี้แสดงให้เห็นว่า เมล็ดข้าวเนี่ยเริ่มที่จะ สร้าง เมล็ด เกือบจะเต็มที่แล้วนะฮะ ก็อาจจะมีบางส่วนที่ยังเป็นลักษณะของแบบ ยังมีเกสรดอกๆแบบนี้นะอันนี้ก็คือยัง ยังไม่เต็มที่นะฮะ ก็เดี๋ยวก็จะไล่ๆกันตามมาเลยครับ เนี่ยฮะ สามเดือนเต็มนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบวัน นะครับ นี่ฮะ เนี่ยคือ วันเวลาที่เราเหนื่อยยากกันมานะครับในการทำนา นะครับเริ่มตั้งแต่ วันแรกที่เราเตรียมดินนะครับ มาจนกระทั่งหว่านแล้วก็ ดูแลมาจนถึงอายุสามเดือนที่ออกรวงกันเต็มที่นะฮะ ก็รอ เวลาอีกสัก ประมาณสองอาทิตย์นะฮะ ไม่เกินนั้น เนี่ยครับบาง ประมาณสองอาทิตย์ก็น่าจะเกี่ยวได้แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น รวงข้าวที่มีเหลือง รวงข้าวเริ่มมีลักษณะเริ่มเหลืองแล้วนะครับ ก็ถือว่าเร็วเร็วนะเร็วเลยทีเดียวนะครับ สองอาทิตย์ไม่ได้เกินนั้นก็น่าจะได้เกี่ยวนะฮะ อืมชื่นใจครับ ได้เห็นผลผลิตข้าว แบบนี้นะฮะ เป็นอย่างที่เราคาดหวังไว้นะครับ อันนี้เป็น นาพื้นที่สองไร่นะครับก็คือแปลงแรกที่ผมหว่าน นะครับแล้วก็ อย่างที่บอกก็คือมีอีกแปลงหนึ่ง สามไร่นะครับก็ ลักษณะต้นข้าวก็คล้ายๆกันนะฮะ ก็คือ ให้รวงออกรวงกัน เต็มที่หมดแล้วนะครับ ก็แล้วเดี๋ยว คลิปนี้เนี่ยผมจะตัด เป็น อี พี ที่สองก็แล้วกันนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ย จะทำเป็นอีกคลิปนึงครับตอนข้าวเก็บเกี่ยวนะฮะ คลิปนี้ก็ ยาวมาตั้งแต่ เข้าเดือนที่สองนะฮะเดือนที่สองแล้วก็เดือนที่สามนะครับคลิปนี้ นะครับแล้วเดี๋ยว คลิปการเก็บเกี่ยวยังไง ค่อยว่ากันอีกทีนะครับเนาะ โอเคคลิปนี้ ก็คงจะต้องจบแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน อี พี ที่สามนะครับสำหรับ การเจริญเติบโตของข้าวนาของผมนะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ